ครับวันนี้มาส่งเครื่องคั้นนะครับที่บ้านโนนงาม
อืม
นะครับ
บ้านโนนงามหมู่ที่สิบห้า
ตำบลเหนือเมืองใช่ไหมเนี่ย
ตำบลเหนือเมือง
อ๋อตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้กำลังสาธิตการทำงานของเครื่องนะครับเครื่องคั้นน้ำอ้อยวันนี้เป็นรุ่น เอฟ ห้า แปดร้อย วัตต์
เออ
Pro Plus นะครับสิบแปดลูกปืนนะครับ
เออ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้ก็ได้อธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับ อันนี้การทำงานนะครับอ่าป้อนอ้อยเข้าเนี่ยก็ ตัดเป็นปลาฉลามครับ ถ้าอย่างนี้มันมันหัวมันตัดมันจะเข้ายากหน่อย อันนี้เอาอ้อยที่เราเตรียมไว้อะ อ้อยที่เราเตรียมไว้
อืม
ครับ ก็ถ้าบิดสวิตช์มาที่ มาที่ forward นะบิดสวิตช์มาที่ forward ปุ๊บอันนี้คือป้อนอ้อยเข้า เอานะลองนี่เอาลำนี้ก่อนก็ได้
เอาเดี๋ยวแหลมๆเหรอ
นี่อ่ะเอาเอาลำยาว ปั๊บใส่เลยครับปุ๊บ อ่าเนี่ยคือดูดอ้อยเข้าไปปั๊บ ทำงานเงียบครับไม่ดัง นี่
อืม
ชานอ้อยก็จะออกด้านฝั่งนี้
อืม
เนี่ยเวลาเรา
อืม
มันคั้นออกมา เนี่ยมันก็จะแห้ง
อืม
น้ำก็จะไหลลงไปในตะแกรงด้านล่าง
ครับครับ
ครับ
ไม่มีน้ำเลย
ยังฮะยังยังไม่เต็มตะแกรง <laughs> ออกมาแล้วเนี่ยอ่าออกมาแล้วโอเค
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วันได้เลยครับ อ่า
ไปเองเลยเหรอ
ใช่ครับมันจะดูดมันจะดูดเข้าไป เพราะเราปาดเป็นปลาฉลามแล้วมันจะเข้าง่าย ได้ครับได้ครับถ้าถ้าไม่ไม่ ถ้ามันใหญ่ไปก็ช่วยมันดันนิดนึงอ่าถ้าเราไม่ผ่า
ไม่ได้แบ่งว่าเป็นน้ำแบบ
ครับ
สิงคโปร์ไทยนั่นเลย
ไม่เป็นไรหรอกล้างเหมือนกัน
ที่ที่จริงถ้าผ่าเนี่ยมันจะมันจะดีนะ
มันก็ช่วยถนอมเครื่อง
เออมันช่วยถนอมเครื่องนะ
อ่าแต่ว่าลำแค่นี้ไม่มีปัญหาครับใส่ไปเลยเพราะลูกปืนมีตั้งสิบแปดตัวมัน
อืมอืม
มันเขาทำมารองรับแบบนี้อยู่แล้วลูกปืนเยอะมันช่วยกระจายแรงมันจะถนอมเครื่องโดยอัตโนมัติเลย
อืม
อันนี้เป็นรุ่นแปดร้อยวัตต์นะครับจริงๆ เอฟ ห้า Pro Plus จะมีรุ่นพันวัตต์ด้วยแรงกว่านี้อีก
อืมอืม
ครับกำลังเยอะกว่านี้
อืมราคาก็แพงกว่านี้อีก
ราคาก็แพงกว่านี้อีก สองพัน
อืม
รุ่นนี้มัน สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นรุ่น
แต่มันรุ่นนี้มันแต่มันรุ่นนี้มันรุ่นคนนิยมนะ
พันวัตต์ ก็ตอนนี้ก็ขายดีที่สุดก็คือรุ่นนี้
อ๋อ
ณตอนนี้น่ะนะ
อันนั้นมันใหญ่ใหญ่เกินไปเนาะ
F อันนั้นก็แค่มอเตอร์เพิ่มขึ้นมาครับรุ่นสอง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยมอเตอร์จะเป็นพันวัตต์อันนี้มันเป็นมอเตอร์แปดร้อยวัตต์
อืม
ครับจะแพงขึ้น อีก สองพัน บาท
ลองมือนะจ๊ะ
เนี่ยปึ๊บ
ระวังนะมือมืออยู่ข้างนอก
อ่า มือเข้าไม่ได้ครับยกเว้นจะเอามือแหย่เข้าไปเพราะว่ามี
โอ้ยตั้งใจจะแย่จริง
อ่ามีมีเกาะกำบังไว้อยู่
ไปไหน
ครับ อันนี้กำลังเทสเครื่องกันอยู่นะฮะ
แต่ว่ามันแค่ติดตะแกรง
แพง
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งอ่ะถ่ายรูป เครื่องรุ่นนี้ เอฟ ห้า แปดร้อย วัตต์ Pro Plus นะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นโครงสร้างสแตนเลส นะครับลูกปืน สิบแปด ตัวนะครับ
อืมก็มันแข็งดีเลย รีดรีดดีมากเลย
แต่ถ้าเป็นรุ่นพันวัตต์ Pro Plus เนี่ยก็จะราคาเพิ่มขึ้นอีก
รีดดีมากเลย
สองพัน ก็เป็น
เออข้าวอ่ะ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้ มอเตอร์ใหญ่กว่านี้ แรงกว่านี้ น้ำน้ำไก่เต็มเหยือกมามา
ใกล้เต็มแล้ว
หยุดก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวล้น
เออเออ
กด stop เครื่องไปพักสถานไว้ตรงกลาง อ่า ได้ละแค่นี้ก็จะมีน้ำอยู่ตรงนี้
ครับ
อ่าอยู่ตรงนี้เลย
แก้วมา ไม่ใส่
เอาอันเอาขวดเอาขวดใส่ขวดดิ
คราวนี้เวลาเรา
ใส่ใส่ขวดสำหรับสำหรับเข้าตู้ใส่ตู้เย็น
เอาเวลาเราออกหยิบ
เอาเถาขวดเอาขวดน้อยๆมาเถา
จะชิมก่อน จะชิมก่อน
เอามือมือหยิบตรงนี้คนหนึ่งครับเนี่ย มือหยิบตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ยกตะแกรงออกมาด้วยพร้อมกันไม่งั้น มันจะไหลทิ้ง
น้ำ
อะไรนะ
น้ำมันยังไม่หมด
หยิบตะแกรงออกมาด้วยครับ
หยิบ
หยิบตะแกรงมาด้วยน้ำมันยังไม่หมด
หยิบตะแกรง
อ่าให้มันไหล
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
เออ
ดึงออกมาเลยฮะ
ตะแกรง
ถือถือนิ้วด้วย เออ ถือถือเหยือกด้วยครับ เออ
เดี๋ยวพร้อมกันพร้อมกัน
เสียดาย เสียดาย ปึ๊บครับ
ตะแกรงตะแกรง
อ่า เทเลยครับ ล้นยัง
โอ้มันเหลือหลายอยู่โอ้มันจะหลุด
<laughs> ล้นแล้ว
ด่วนแล้ว
<laughs> ล้นแล้ว น่ะไหลทิ้งแล้ว
โอ้ยเหี่ยวโอ้ดี
น้ำเขียวๆด้วย
เอาเอาแก้วหนีไปไหนอะ
เอามาอีกไหม
ใหญ่เอาหนีไปแล้วอ่ะ
โอ้เอาแก้วมาได้ไหม
<laughs> น้ำมันไหล เออ อ้าว
เอา
เสียดายครับ อ้อยปลูกกว่าจะโต
อืมอืม ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ของทำง่ายๆนะ เอาจริงๆลงทุนลงแรงตั้ง
<laughs> ครับ อ้อยปลูกกว่าจะโต ครับ
เก้าเดือนสิบเดือนเลย
ใช่ กว่าจะอุ้มท้องมาได้ตั้งเก้าเดือนสิบเดือน
อืม
นี่ครับ อ้อยปลูก
กว่าจะผ่านโลกผ่านภัยอีก
ใช่ครับ ไหนจะแมงเจาะแมงเจอโอ้ย
โอ้แมงเจาะแมงเจาะ
ดูแลดีๆ อันนี้อ้อยกี่เดือนครับ นะ
โอ้ตั้งแต่เดือนพฤษมิถุนา
ปลูกมิถุนาใช่ไหม
อืม
ปลูกมิถุนาปีที่แล้ว โอ้ ปลูกหน้าฝนเลยนะ
ครับ เอาเข้ายังไงล่ะมันไม่ไม่เข้า
ไม่เราเริ่มขุดพฤษภา
ไงฮะ
มันมันเอา
นี่ฮะ
โอ้ต้องยกขึ้นหน่อยอ่ะหรือไงเดี๋ยวเรามา
ใช่ อ่ะ
อ๋อ เออเออ
<laughs> อ่า โอเค
เทใส่ขวด
คือคือว่าขวดหน่อยมาเถาสำหรับเสื้อห้องอยู่ในแช่เย็นมันยังไง
เอาที่กรองออกก่อนก็ได้ฮะ ที่กรองออกไป จะได้กรอกง่ายๆ
เฮียเฮีย
ระวัง
อันนี้เรา ไม่ได้ปอกเปลือกเนาะ ปอกด้วยไม่ปอกด้วยผสมกัน
ของดีอันมาประกอบ
ทีมคุยดีกัน
อันนี้เป็นสุพรรณกับสิงคโปร์เนาะ ผสมกัน
ใช่
ครับ
ทีม สวยดีอยู่
อ้อยปลูกเดือนมิถุนา ปีที่แล้ว
ตัวน้อยตัวน้อย
เออควรน้อย
ปลูกหน้าฝนแสดงว่าปลูกแบบต้นกล้าใช่ไหมครับเนี่ย
ฮะ
ใช่ใช่
ครับครับครับแบบต้นกล้าใช่ใช่
ปลูกหน้าฝนปลูกแบบต้นกล้าปลูกท่อนพันธุ์นั้นเน่าแน่นอนเลย
อืม อีกคนเขาแนะนำผมไม่ต้องไปแบบต้นกล้า
เขียว
เขาเอาลงไปในหลุมเลยตัดเป็นต้น
โอ้ยถ้าคนปลูกเป็นมีวิธีปลูกมีเวลาช่วงเวลาปลูกไม่ยากครับปลูกอ้อยง่ายมาก
ๆอืม ง่ายมากเลย
ที่เป็นตาอยู่แล้วนี่
อันนี้เราทำแบบแบบนักวิชาการที่เขาบอกเราทำอย่างนั้นเล่ย
อาใช่ครับ
มันเรื่องยากมันเรื่องมาก
จริง ผมทุกวันนี้ผมผมปลูกอ้อยผมผมไม่ยากเลยมันมีวิธีอยู่มันมีวิธีอยู่ฮะ
นั่นเห็นไหม นั่นนั่นเห็นไหม
มันง่ายมากเลย
เออง่ายมากเลย
มันมีวิธี มันมีวิธีทำอ้อยงอกร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ มันง่ายมาก แล้วโตไวด้วย
อืมอืม บอกบอกหน่อยที่ทำไง
ได้ได้เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยว
คิดได้ติ๋ม
เอาได้กี่ขวดอันนี้ขวดลิตร ไม่ต้องไปเพาะต้นกงต้นกล้าให้มันยุ่งยาก
เออเออนั่นเลยดิ
ไม่มันไม่ไม่ต้องครับไม่จำเป็น
อืมอืมอันนี้พวกนี้เอา
ยกเว้นยกเว้นว่าในหน้าฝนที่ฝนตกชุกอ่าอันนั้นเราต้องเพาะต้นกล้า
อืม
แต่ถ้าเราไปวางท่อนพันธุ์มีสิทธิ์ที่จะเน่าได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าแล้งทั่วไปเนี่ยโอ้โหนี่ปลูกง่ายไปปลูกสบายเลยครับ
สบาย เอาปิดฝาลูก โอ้สี
นอนนี่
สี เขียวเข้มเลยเว้ย
เขียวปิดเลยนะก็
มันมันบ่เหลืองเว้ย
ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว ส่งเครื่องคั้นเสร็จเดี๋ยวไปธุระนี่เดี๋ยวกลับไปปลูกอ้อย
ติ๋มใส่ยากันเนี่ยติ๋มมัน
ไปปลูกอ้อยเขียวไต้หวันนะครับที่สวนต่อนะครับในช่วงช่วงบ่ายนะครับตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ
บ่แม่น
ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง จากนี่ถึงบ้านผมนะ
เอาใส่อีก
โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ห้า แปดร้อยวัตต์ Pro Plus นะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทใครสนใจก็
อันนี้ต้องทิ้งไปเนาะ ทิ้งไปไหมเนี่ย
ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า นะครับ
ทิ้งไปเนาะ
ครับผมทิ้งได้เลยไปล้างได้เลย
อืม
ครับ แอดไลน์มาก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า หรือโทรมาก็ได้นะครับ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ